สวัสดีค่ะ คาบนี้เป็นคาบที่ สิบเอ็ด ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และและเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กับคุณครู Phosiyah Tolaema วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของแนวทางในการดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหารกันนะคะ อ่ะก่อนอื่นเลยครูก็จะมาทบทวนเรื่องขั้นตอนการทำงานของอวัยวะ ในระบบย่อยย่อยอาหารกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่ะนักเรียนยังพอเข้าใจอีกไหม อ่ะครูเชื่อว่านักเรียนยังเข้าใจใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็มาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งเพื่อความเข้าใจมากขึ้นนะคะ อ่ะก็คือ อ่ะการย่อยอาหารเริ่มกันที่ที่ไหนเอ่ยอ่ะเริ่มกันที่ปากใช่ไหม ซึ่งเมื่อเรารับประทานอาหารปุ๊บอ่ะจะมีฟันเป็นตัวเคี้ยวอาหาร แล้วก็จะมีลิ้นช่วยในการคลุกเคล้าอาหารอ่ะแล้วก็จะมีต่อมน้ำลายจะเป็นตัวขับน้ำลายออกมาใช่ไหมคะ โดยที่ในปากเนี่ยจะมีอ่า เอนไซม์อะไรเอ่ยอ่าเอนไซม์อะไมเลสช่วยย่อยอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตอ่าเหมือนที่อ่าครูก็พูดเหมือนเดิมว่า เหมือนที่หนูอ่ากินอาหารปุ๊บเราจะรู้สึกหวานใช่ไหม อันนี้แหละเป็นการที่ระบบอ่ะน้ำย่อยของเอนไซม์อะไมเลสเนี่ยก็เริ่มทำงานแล้วนะคะ อ่ะต่อไปก็จะเป็นหลอดอาหาร หลอดอาหารก็คืออะไรช่วยส่งอาหารเข้าสู่กระเพาะอาหารนั่นเอง โดยที่มัน จะทำการ หดแล้วก็คลาย หดแล้วก็คลายจนถึงกระเพาะอาหารนั่นเอง โดยที่กระบวนการนี้จะเรียกว่ากระบวนการเพอริสตัลซิสนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปอันที่สามก็คืออะไรเอ่ย อ่ากระเพาะอาหาร กระเพาะอาหารเนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นตัวหดแล้วก็คลายเหมือนกัน ก็คือมันจะคลุกเคล้าอาหารแล้วก็จะ ผลิตเอนไซม์ที่ชื่อว่าเอนไซม์ เปปซินเพื่อมาย่อยอาหารประเภทโปรตีน แล้วก็ส่งอาหารเนี่ย ไปสู่ที่ไหน ไปสู่ลำไส้เล็กตอนต้น อ่ะโอเค C ก็จะเป็น ลำไส้เล็ก โดยที่ลำไส้เล็กเนี่ยจะเป็น อวัยวะที่ช่วยทั้งช่วยทั้งย่อยอาหารและก็ดูดซึมอาหาร โดยที่ ที่ลำไส้เล็กเนี่ยจะย่อยอาหารทุกประเภท แล้วก็จะดูดซึมสารอาหารเข้าสู่ที่ไหนคะ อ่าเข้าสู่ กระแสเลือดแล้วก็ไปส่งที่ ส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อทำให้เรา ร่างกายแข็งแรงมีพลังงานในการดำเนินชีวิตนั่นเองนะคะ โดยที่ลำไส้เล็กเนี่ย จะเป็นจุดที่ ส่งเอนไซม์อะไรบ้างก็คือ โดยที่ตับเนี่ยจะผลิตอะไรคะ ที่ตับจะผลิตน้ำดีแล้วก็จะถูก ส่งน้ำดีไปไว้ที่ไหนก่อน ส่งน้ำดีไปไว้ที่ถุงน้ำดีแล้วก็หลังจากนั้น จะส่งน้ำดีไปที่ ก็คือจะเก็บน้ำดีไว้ที่ถุงน้ำดีก่อนแล้วก็สักพักหนึ่ง จะส่งน้ำดีเนี่ยไปที่ลำไส้เล็กส่วนต้นน้ำดีจะทำหน้าที่อะไรนะคะ น้ำดีจะทำหน้าที่ในการย่อยไขมันให้เป็น เล็กๆเพื่อที่สะดวกในการย่อยนั่นเองนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออะไร ตับอ่อน จะทำหน้าที่ในการ ผลิตเอนไซม์แล้วก็ผลิตเสร็จปุ๊บไปส่งที่ไหน มันจะไปส่งที่ ลำไส้เล็กตอนต้นเลยนะคะ โอเคไหม โอเคเนาะอ่ะต่อไปก็จะเป็นอวัยวะที่ห้า ที่เป็นทางเดินอาหารนะคะก็คือจะเป็นลำไส้ใหญ่ โดยที่ลำไส้โลอ่าลำไส้ใหญ่เนี่ย อ่ามันจะมีมันจะไม่มีการย่อยแล้วแต่ว่ามันจะเป็นส่วนที่ในการดูดซึมสารอาหารบางประเภทอย่างเช่นพวกอ่ะมันจะดูดซึมน้ำวิตามินแล้วก็เกลือแร่บางส่วนหลังจากนั้นก็จะอ่ะ ขับกากอาหาร ในรูปแบบของลักษณะของอุจจาระออกทางทวารหนัก นะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วครูก็จะมาสู่ในบทเรียนของแนวทางในการดูแลอวัยวะในระบบย่อยอาหารว่าเราต้องดูแลอย่างไรบ้างเพื่อที่ระบบย่อยอาหารเนี่ย ทำงานได้ดี มากที่สุดนะคะ มาดูพร้อมกันเลย ก็คือหนึ่งจะเป็นการที่เรารับประทานอาหารที่สะอาดและก็ปรุงสุกใหม่เสมอนะคะ นะเน้นย้ำเลยว่าต้องสะอาดเพราะว่าถ้าไม่สะอาดเนี่ยก็จะทำให้เราส่งผลเสียต่อสุขภาพร่างกายของเราอย่างเช่นเราอาจจะเกิดท้องเสียท้องร่วงก็ได้ใช่ไหมคะ อ่ะต่อไปสองก็คือ อ่ะต้องรับประทานอาหารที่มีใยอาหารสูงได้แก่กลุ่มผักและก็ผลไม้ต่างๆนะคะ อ่ะสามก็คือ รับประทานอาหารให้เป็นเวลาครบทั้งสามมื้อ และรับประทานอาหารในปริมาณที่เหมาะสมอ่ะ อันนี้มีความสำคัญไหม มีความสำคัญมากๆเลยก็คือเราต้องกินอาหารเนี่ยให้เป็นเวลา เพราะว่าอะไร เพราะว่าน้ำย่อยของเราอย่างเช่นในกระเพาะเนี่ย ถ้าหากว่าเรากินอาหารปกติหนูกินวันอ่ะอย่างเช่นตอนเที่ยงหนูกินตอนเที่ยงใช่ไหม ถ้าวันไหนอีกวันหนึ่งหนูไปกินตอนบ่ายสามอย่างเงี้ย หนูรู้สึกจะอ่านักเรียนรู้สึกว่าแสบท้องไหม อ่าแสบท้องเพราะว่าอะไรทราบไหม เพราะว่าน้ำย่อยอ่ะ มันจะเริ่มทำงานเวลาตอนเที่ยงเหมือนที่เรากินข้าวไง ถ้าเราไปเลทนิดนึง เราจะรู้สึกแสบท้องเพราะว่าน้ำย่อยเนี่ยมันจะไปย่อยตัวของมันเอง โอเคไหม เพราะว่าอะไรในกระเพาะอาหารจะมีอะไรคะ จะมี น้ำกรดที่มีความกรดแก่ใช่ไหมคะ ประมาณอยู่ที่ หนึ่งจุดหก จนถึง สองจุดห้า นั่นแหละเป็นกรดแก่ เป็นกรดที่แรงด้วย ถ้าเราไม่เอาอาหารลงไป มันก็จะเกิดการย่อยตัวเอง นั่นแหละทำให้เรารู้สึกท้องปวดท้องนั่นเองนะคะ อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็ต้องกินอาหารที่มีปริมาณที่เหมาะสม ไม่ไม่มากไปหรือไม่น้อยไป ถ้ามากไปก็เราก็จะอึดอัดปวดท้องอีกแบบนึง ถ้ากินน้อยไปก็ปวดท้องอีกแบบนึงนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องกินในปริมาณที่เหมาะสมนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปสี่ก็คือเราต้องหลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีรสจัด เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันจะทำให้เกิดกรด ในกระเพาะอาหารมากเกินไป เพราะว่าอะไร ปกติอยู่แล้วกรดในกระเพาะอาหารเนี่ยก็จะเป็นกรดแก่ ถ้าเรายิ่งกินอาหารรสจัดๆ ก็จะไปเป็นตัวเร่งให้กรดเนี่ย มากขึ้นกว่าเดิม แบบเนี้ยอันตรายไหม อ่า อันตรายนะคะ อ่ะ ต่อไป อันที่ห้าก็คือเราต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอเพื่ออะไร เพื่อช่วยให้อวัยวะต่างๆเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ทำงานได้เป็นปกติ อ่ะหกก็คือ เราต้องหลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ที่ติดมันหรืออาหารที่มีไขมันสูง อันเนี้ยมันดีหรือไม่ดี อ่า ไม่ดีแน่นอน เพราะว่าถ้ามีไขมันสูงเนี่ย ยังไงเอ่ย อ่ะทำให้ไขมันเนี่ยสะสมในร่างกายของเรามากหรือว่าน้อยคะ มาก แล้วก็อะไรเอ่ยทำให้เราเป็นโรคอ้วนแล้วก็ไขมันถ้ามันไปสะสมที่หลอดเลือดทำให้อะไรเกิดเป็นหลอดเลือดอุดตัน ถ้าหากว่าไปที่ อุดตันที่ไหนที่หัวใจกลายเป็นหัวใจขาดเลือดถ้าไปที่สมองล่ะ ทำให้สมองขาดเลือดแบบนี้ อ่ะอันตรายหรือไม่อันตรายคะ เอออันตรายมากๆเลย ก็คือสุดท้ายแล้วมันอยู่อยู่ที่ใครอยู่ที่เราว่าเราจะเลือกบริโภคแบบไหนเพื่อตัวเอง โอเคเนาะ ต่อไปเจ็ดก็คือหลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่หรือการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์อ่าบุหรี่นักเรียนก็ทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมว่าบุหรี่เนี่ย ดีหรือไม่ดีอันตรายมากไหมอ่านักเรียนก็เห็นตัวอย่างมาหลายต่อหลายคนแล้วใช่ไหมคะว่าบุหรี่เนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพร่างกายของเราและก็อีกอย่างหนึ่งมันไม่ได้ส่งผลต่อตัวเรา บุหรี่จะส่งผลต่อใครอ่าต่อคนรอบๆข้างเราไปด้วยนะคะครูฝากไว้อันนี้โคตรสำคัญมากเลยนักเรียนอย่าเริ่มถ้าเราเริ่มปุ๊บสุดท้ายต่อไปเราเราก็จะขาดมันไม่ได้ดังนั้นก็อย่าเริ่ม แม้แต่ ม้วนเดียวเลยนะคะครูฝากไว้ด้วย ถ้านักเรียนรักครอบครัวเราก็จงรักตัวเองก่อน นะคะ อ่ะแปดก็คืออะไรแปดก็คือเราต้องดื่มน้ำอย่างน้อย หกถึงแปด แก้วหรือว่า สอง ลิตรต่อวันอย่างน้อยนะคะ สอง ลิตรต่อวันหรือว่าตามที่ร่างกายของเราเนี่ยต้องการต่อวันนั่นเองเพราะว่าอะไรน้ำ มีส่วนช่วยอะไรบ้างนะคะก็คือช่วยในการ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีความสมดุลปรับสมดุลให้แก่ร่างกายของเรา อ่ะสรุปว่า อะไรเอ่ยระบบย่อยอาหารสำคัญกับร่างกายของเราอย่างไรเอ่ยคะมีใครตอบได้บ้าง อ่ะมาดูพร้อมกันก็คือ ระบบย่อยอาหารเนี่ยมีความสำคัญต่อร่างกายของเราเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยต้องการสารอาหารไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายอ่านี่แหละเป็นจุดเริ่มต้นของการเจริญเติบโตของร่างกายเราถ้าเราบริโภคอาหารที่อ่าที่ดีต่อร่างกายแน่นอนร่างกายของเราก็จะดีตามไปด้วยใช่ไหมคะ อ่า โอเคไหม ยิ่งถ้าเราได้รับสารอาหารที่ดีๆแน่นอนสมองของเราก็จะดีตามไปด้วยทุกอย่างสุขภาพของเราก็จะดีตามไปด้วยนั่นเอง อ่ะต่อไปก็คืออาหารที่เรารับประทานเนี่ย ประกอบไปด้วยสารอาหารหลายประเภท และก็มักมีขนาดใหญ่เกินกว่าที่ร่างกายเนี่ยจะดูดซึมเข้าไปได้ ดังนั้นระบบย่อยอาหารเนี่ยก็จึงมีหน้าที่สำคัญก็คือมันช่วยในการย่อยอาหารต่างๆเนี่ยให้มีขนาดเล็กลง เพื่อที่ว่าร่างกายของเราเนี่ยสามารถนำสารอาหารที่ได้เนี่ยไปช่วยในการ ไปช่วยอะไรไปช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดการเจริญเติบโต โอเคไหม อ่ะถ้าหากว่า อา อาหารที่เรากินเนี่ยมันยังใหญ่อยู่เนี่ยนักเรียนคิดว่า ระบบของเราเนี่ยสามารถทำงานได้ดีไหม อ่าไม่ดี ดังนั้นอันดับแรกหนูต้องเคี้ยวอะไร ต้องเคี้ยวอาหารให้ละเอียดก่อนกลืนใช่ไหมคะ นั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้น ดังนั้น อะไรจะดีข้างหลัง เราต้องทำให้จุดเริ่มต้นของเราเนี่ยดีก่อนใช่ไหมนะคะครูฝากไว้ด้วย และต่อไปก็คือเมื่อร่างกายดูดซึมสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือดแล้ว ก็จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพดีนั่นเองครูก็ได้กล่าวไปแล้วใช่ไหมอ่านักเรียนเห็นหรือยังว่าระบบย่อยอาหารเนี่ยมีความสำคัญกับเราอย่างไร อ่าสำคัญมากๆเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นอ่าให้นักเรียน ให้ความสำคัญแก่ร่างกายของเรา เพราะว่าถ้าเราให้ความสำคัญแก่ตัวเอง แน่นอนอะไรๆมันก็จะดีตามไปด้วยใช่ไหมคะ โอเค อ่ะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วครูก็ฝากนิดนึงให้นักเรียนกลับไปลับสมองนะคะ ก็คือให้นักเรียนทำกิจกรรมฝึกทักษะหน้าที่ สามสิบห้า ก็คือในหนังสือแบบฝึกหัด ให้หนูทำลงในหนังสือแบบฝึกหัดเลยนะคะ แล้วก็อันที่สองก็คือกิจกรรมฝึกทักษะเช่นเดียวกัน อันนี้ให้นักเรียนไปเปิดในหนังสือวิทยาศาสตร์ในหน้าที่ หกสิบหก ข้อที่สามกับข้อที่สี่นะคะ แล้วก็ไปทำลงในสมุดวิทยาศาสตร์ของนักเรียนเอง แล้วก็ครูขอย้ำนิดนึงนะคะ ให้นักเรียนทำด้วยตัวของนักเรียนเอง นักเรียนไม่ต้องรอใครส่งในโน้ต ให้นักเรียนทำด้วยตัวเองให้มั่นใจไปเลย เพราะว่าอะไรครูจะเห็นความตั้งใจและก็ความพยายามของหนูปรากฏในสิ่งที่หนูทำนะคะ ดังนั้นทุกคนไม่ต้องรอใคร เพราะว่าทุกคนก็เรียนรู้พร้อมกัน ไม่มีใครเข้าใจก่อนหรือว่าเข้าใจหลัง เรามาเรียนรู้พร้อมกัน ดังนั้นให้นักเรียนทำด้วยตัวเอง พยายามตั้งใจหนูทำได้แน่นอน แค่เราเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ย้ำให้นักเรียนทำด้วยตัวของนักเรียนเอง มั่นใจไปเลย จะผิดจะถูกครูไม่ว่า ครูขอแค่ให้หนูเนี่ยตั้งใจพยายามก่อน ทำสุดความสามารถของเราก่อน ผลจะเป็นยังไง ถ้าเราตั้งใจพยายามไปแล้วอ่ะ แน่นอนทุกอย่างมันต้องดีใช่ไหมคะ โอเคไหม สู้ๆนะคะ ครูเป็นกำลังใจให้ โอเคนะคะ ดังนั้นก็อย่าลืมทำด้วยตัวเอง เสร็จปุ๊บก่อนจะส่งก็เช็คความถูกต้องก่อน ถ้ามั่นใจแล้วก็ส่งลงในโน้ตนะคะ ย้ำให้หนูทำด้วยตัวเอง มั่นใจไปเลยนะคะ โอเค เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว ครูก็ขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ ขอบคุณค่ะ